ว่าโอ้ร่มโพธิ์ของเมีย จะไหนเลยจากไป โอ้เสียแล้วนะยายนะ อยู่ดีๆ ตอนรัก พระปรักษานั่นเลยหนู แต่พี่อย่ามาไง เสียดายเกิน จะขอเตือนเพื่อนสาวที่หน้าโรงหนัง ให้เธอจำเอาไว้มั่งตะนางเอ้ย พอขึ้นต้นมันเป็นไม้และปลายมันเป็นเตย จะไหนเลยพี่ชายได้จากไป โอ้รถไฟเรือเมลิเกเจ้านาย โอ้ท่านว่า มันสูญที่เสียค่า เสียแล้วนางเอ้ย จะตามหาพี่ชายไม่ลาเลย โอ้ตรามเชยทูลหัว เพราะผัวจากไป 2 เดือน 3 เดือนมันเคลื่อนครา พอผัวจากครูหา มาตามหาที่ดงใหญ่ แล้วกลับกลายก็ร่างกันรำไว้ นางมารใหญ่ตามหาสู่ดงรก คดเคี้ยวเกรียวกรานกับพรานร้าย จะตามหาพี่ชายสิ้นซอก 3 เดือนกว่าและนางเดินทางเหือซกๆ ตามไม่พบไม่รู้ว่าชายอยู่ใด โป้งปังเปรียบเรียบลัดป่าไม้ ตะวันบ่ายนางถึงมาที่ศาลา กาลมักเดินทางเข้ากลางไพร แล้วลู่ไปยังอารามเพื่อจะถามทาง เพื่อจะถามทาง ณ สำนักอาฤๅษีนกเก็ด ซึ่งเป็นอาจารย์ของนางกาลมัก วันนี้ตอนเช้าๆ อาจารย์มานั่งอยู่หน้าศาลา จะมีเหตุการณ์อะไรต่อไป พี่น้องติดตามชมนะครับ ก็จะกล่าว
<laughs>
เก้านักสิทธิ์สถิตสถาน เก้านักสิทธิ์สถิตสถานอยู่ลำเนาเขาเกิดมาเนิ่นนาน บำเพ็ญฌานภาวนา กูรักษาปลด ษาปลด เฮ้ย รักษาปลด ถือลัทธิจินดาทั้งพระยุง ฟางหงงาไม้เปิดเผยไก่หมด แต่สังขารไม่งามไม่อด อุตส่าห์กดเบืองคนก็เลื่องลือ ว่ากับน้ำ ชาติจัดการ ชาติไม่งาม ตัวเป็นบาปนะกูลัทธิถือ ตั้งแต่ข้าตลอดดื้อ ตั้งแต่มืออิสระเนาขึ้นเป็นดาวร้าย เจ้า เจ้า เจ้านั่งหน้าศาลา มองกันยาหน้าติ้นตั้งยิ้มตั้งหัว พระดงศักดิ์สิทธิ์กูไม่ติดตัว กูจะด้วยเลยอยู่ในรัน ขอเดียวนางมารามาวันทา นมัสการอาจารย์ กูว่าใครจบลงอีละว่ากา อีกา กาละมัก มาจากไหน ธุระไรแต่มา วะ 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 ทำไมอาจารย์ เมา เมาเหรอครับ เมา ท่านอาจารย์เมาอีกแล้ว ฮะ กูเมาแหลก แหลก นู่นหรอกฮะ แหลกปีใหม่นู่น เฮ้ย ยังเมาอยู่เลย ซึ่งมึงมีอย่างไรกันมักเตมาหากู บอก บอกลูก บอก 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 บอกตา หรือว่า อาจารย์มาเนี่ย เข้าใจเหรอ เข้าใจ ไม่ทันปนหยวกนู่นเหล่ากู ตูตาได้แต่ว่ามาหากูวันนี้ คืออย่างนี้อาจารย์ หนูพลาดท่าอีเปรตหนู ตัวเจ้าก็ออกหลูหนู หนูพลาดท่ากับไอ้ศรนรินทร์ ไอ้ศรนรินทร์มันข่มขืนหนู ฮะ กูถามสักคำที่ว่า ไอ้ศรนรินทร์เมาไหม ฮะ เมาไหม ไม่เมา เอ้ย ไม่เมา เห็นข่มขืนมึงนี่จ้าวะ มึงให้กูไปรักกับกูใจด้วยแย่เลยกับมึงไง คือไม่ไหวเลย มันเมากัญชาว่ะ มันเมาท่อมไหมลูก แต่เอามึง
ไม่รู้อะหลวงพ่อ แต่ตอนนี้หนูท้อง 3 เดือนแล้ว อาจารย์ช่วยหนูด้วย
ฮะ มึงอยากกูต่อมือต่อตีนนี่ลูก ฮะ ให้กูต่อมือต่อตีน อย่าเลย กูอยากรอแล้ว ฮะ
อาจารย์เอาลูกออกจากท้องหน่อย
อ้าว ไปสุขศาลาลูกนะ ไปโรงพยาบาลด้วยก็ออกไง ขนาดที่บางแก้วลูก ไม่ใช่ปากไก่ออก มันเกิดตุ่มมาในไอ้ห้องน้ำเบิด คือมันพอมันเพิ่งอี้ไปพอนแล้ว มันเกิดตังเลือดเยอะ เฮ้ย มันอัตโนมัติหรอก โลกคนมึงเกิด มันเกิดไว้ในตังหญ้าแล้วก็มันปล่อยพร คนในโยมจ๋าเวรกรรม แม่เอ้ย
คืออาจารย์ทำยังไงก็ได้ ไอ้ลูก ไอ้ศรนรินทร์ในท้องหนูเนี่ย ออกจากท้องหนูไป
เอา วันนี้กูตรวจแลดาวแลดวงแล้วว่ามึงอยู่ใน แล้วว่าปลา แล้วว่าปลา
อาจารย์ลิ้นดีนะ อ๋อ ลิ้นดีเหรอ ลิ้นดีมันมือปี่เลยนี่ ทำไมถ้าลิ้นไม่ดีมันเป่าไม่ออกหรอก เอาไอ้หลวง มึงพักอยู่กับพ่อหลวงสัก 2-3 เดือน แล้ววันหนึ่งวันใดมึงพ้นเคราะห์แล้วกูจะแยกลูกมึงใส่ไว้ในท้องนางสิงห์ แล้วกูให้นางสิงห์มันเกิด มึงไม่พักเจวี เข้าใจไหม ไปพักไป ไปหาท่อมกินใบสองใบกัน กูจะให้ลูกกูเกิดออกมา และกูจะให้มันตามล่าพ่อมันอย่างแน่นอน จำไว้นะศรนรินทร์ กูจะฆ่าให้ได้ ตอนนั้นอยากเข้าพำนักสู่อาวาส ด้วยอำนาจสัจจะมิพลาดหวัง 3 เดือนมาพักอยู่สู่วัดวังจะขอตั้งเอาไว้ เพราะเวลาไม่คอย เพราะเวลาไม่คอย จะพาท่านมาพบกับนครกำแพงแสน องค์กษัตริย์เทพทวนทอง พร้อมด้วยพระนาง 12 ราตรี ภาพที่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องก็คือฟ้าหญิงนันทวดี วันนี้ตอนเช้าๆ ฟ้าหญิงนันทวดีมาปรึกษากับนางอ้วน จะปรึกษากันในเรื่องอะไร พี่น้องติดตามชมนะครับ พอตกตอนดึกลมว่ามันหนาวจอด บ่าวนั่งกอดหัวเข่า และเหมือนบ่าวเมาสุรา นั่งพับเพียบเข้า ยับยับเข้ามา นั่งจะว่าเรื่องสาว ไอ้บ่าวบ่าวนึกเมีย ตกตอนดึกนึกหายาจะแก้หนาว เพื่อนสาวสาวหน้าโรงหนัง สาวย่านางหน้าเสีย เด็กบ่าวบ่าวคิดหาสาวทำเมีย เด็กบ่าวบ่าวคิดหาสาวทำเมีย ตกตอนดึกน้องนอนนึกเหมือนกัน แต่หัวค่ำไม่นึกสาวไหน สาวหนึ่งกวนใจยามนอนไกลกัน สาวสวยจอดบ่าวหน้ากอดกลางวัน ตกกลางคืนหน้าก้มคืนจำรอง อายุ 17 มันสวยเด็ด สามแรกสามนอนตาไอ้คนรักเขา แรกเดือนละเก้าโดบ่าวเจ้าสะเดา เข้ามาขอน้องไม่พอใจ ชายชื่อแดงเข้ามาแลกไปแล้ว แต่บ้านช่องน้องไม่รู้อยู่ไหน ก็ตามข่าวว่าบ่าวอยู่ไม่ไกล พี่แดงชาติแกอยู่บ้านดอนยอ แลกวันใจมาเพื่อนไ
เพื่อนแฉก เพื่อนก็แหลง พี่แดงไม่รอ ใครอยากเอาให้เข้ามาติดต่อ รอนานตัวฉันแก่เปล่า ตามพ่อตามแม่ตามแกไม่ได้ ตามพ่อตามแม่ตามแกไม่ได้ ตามแม่ชีสาไรขึ้นน้อง ตัวรอนานตัวฉันแก่เปล่า เข้ามาก็นะน้องก็ไม่ไหว หนาวแดดหนาวลมพอนายอมป่วย ใครจะช่วยให้พ่อหนาวสบาย เป็นพระสงฆ์ได้ปลงอาบัติได้ ฉันเคยปลงให้หาไม่เลย แต่น้องไม่พอใจ น้องกับเรื่องชาย แล้วพี่สาว เสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ย คอยที่จะแนะนำผู้ชายให้กับน้อง น้องบอกตรงๆ ว่าผู้ชายสมัยนี้น้องไม่ชอบหรอกค่ะ เพราะผู้ชายสมัยนี้มันจีกอกันทุกคน น้องอยากเป็นนักรบค่ะ อยากเรียนวิชาต่อสู้ วันนี้อะ นันทวดีเนี่ย จะลาพ่อลาแม่ ไปหาสำนักตาพระครู เพื่อจะศึกษาตำรับตำราพิชัยสงคราม เพื่อจะเป็นนักรบ แต่น้องขา น้องนี่เป็นผู้หญิงเลยค่ะ ค่ะ ผู้หญิงนี่ก็ไว้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเลยค่ะ ปฏิบัติสามีค่ะ การเป็นนักรบนี่ต้องเป็นผู้ชายเลยค่ะ ค่ะ สมัยนี้นี่ไม่มีเลยแหละค่ะ นักรบผู้หญิงเนี่ย ได้อยู่นี่ค่ะ ต้องเป็นแม่ศรีเรือนค่ะ อยู่กับบ่าวเข้ากับเรือน ฉันบอกตรงๆ ว่าสมัยฉันนี่ค่ะ ฉันกับผู้ชายนี่ฉันไม่ค่อยชอบเลยค่ะ เลยค่ะ ผู้ชายสมัยนี้เนี่ยมันหลอกลวงกันมากค่ะ ค่ะ เจ้าชู้ทุกคนค่ะ ไอ้โบ๋หนังนี่ ไอ้โบ๋โนรานี่ค่ะ มันเจ้าชู้ทั้งเพ เมื่อสมัยก่อนนี่ค่ะ ฉันเคยได้กับหนังขุนทองเลยค่ะ
ฉันได้กับหนังขุนทอง 2 ปีค่ะ กับหนังขุนทองไปแจ้งความฉันค่ะ ไปแจ้งความทำไม เสียงว่าฉันตดใส่ไข่เขาค่ะ ทำไมไข่เขาตาย แล้วไข่เปรตได้ละค่ะ ใจอ่อนมันไข่ขาวละค่ะ ฉันเลิกกับหนังขุนทองกัน เลิกอยู่ไม่ได้ค่ะ ฉันก็ได้สามีใหม่ชื่อว่าหนังคริงน้อยพัทลุงเลยค่ะ ได้กับหนังคริงค่ะ หนังคริงแพ้แต่วัวชนค่ะ ฉันเลิกค่ะ พอเลิกจากหนังคริงก็มาได้กับลูกคู่หนังเลยค่ะ ได้กับลูกคู่หนังตะลุงอะไรค่ะ ได้กับมือทับค่ะ ชื่ออะไร ชื่ออาจารย์โชคค่ะ อยู่ดงกวาง แกไม่ขายได้เลยค่ะ แกขี้กินด้วงค่ะ อาจารย์โชค ฉันชอบเลยค่ะ ได้โยนซาเล่กลองเกลได้แล้วค่ะ นะคะ ฉันชอบค่ะ พี่โชคนี่เป็นคนนิสัยดีค่ะ กับฉันกับไรนิสัยดีค่ะ ฉันบอกตรงๆ ว่าฉันนี่เคยผ่านมือผู้ชายมาตั้งรู้กี่คนค่ะ แต่สมัยงานคัดเลือกโรงเรียน งานคัดเลือกควนขนุนค่ะ ฉันเป็นคนที่บอบบางค่ะ ช่วงนั้นฉันในพี่อ้วนแบบนี้ค่ะนะ ฉันถูกผู้ชายรุมโทรม 30 คนค่ะ ฉันนอนยิ้มเฉยเลยค่ะ แต่ฉันรักคนสุดท้ายเพื่อนค่ะ คนที่ 30 ค่ะ ขนาดว่าโบ๋นู้มันเอาเมือกเลยค่ะ มันยังลงลิ้นเลยค่ะ ใจมันผ่านค่ะ ฉันถูกผู้ชายย่ำยีมาตั้งนานเลยค่ะ แม้แต่ลูกคู่โนราค่ะ ฉันเคยได้ค่ะ ฉันได้กับเด็กหว่างคลองค่ะ 9 ปีค่ะ เมื่อสมัยนั้นค่ะ เดี๋ยวไข่แนวล่ามอยู่ค่ะแต่เด็ก ฉันมาได้กับโบ๋ไสกุลค่ะ ไสกุลในสังเกลค่ะ ไอ้ตัวนั้นไม่ไก่ได้มันขี้ลงลิ้นแล้ว ไอ้เหล็กดัดฟันมันขี้ตีค่ะ ชื่ออะไรอะ เด่นภูค่ะ ถึงมาได้กับมือกลองชุดทีค่ะ ตอนนั้นสมัยนั้นมือกลองชุดเนี้ยไปอยู่กับโนราสุบิน ท่านโบค่ะ ปิดไมค์แล้วค่ะ พอฉันเล่น แต่ว่ามือกลองนี่ค่ะ มันดีสิ่งหนึ่งค่ะ มันเอาขาฉันเกี่ยวหูมันเวนเลยค่ะ แต่นายโยนตายกับเมียนี่แหละค่ะ ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ ขนาดตีกลองก็ยังวิดีโอคอลค่ะ นะคะ ถึงฉันไปได้กับหนังศรัณยูทีหนึ่งกันค่ะ แต่ฉันเพิ่งรู้นี่ค่ะว่าหนังศรัณยูมันชอบโผค่ะ ฉันได้มาหมดเลยโบ๋หนังตังพัทลุงเลยค่ะ ฉันได้แม้ขนาดหนังบุญมารุ่งเรืองแก้ว ฉันได้แล้วกัน พาท่านไปทำช่างอยู่กี่ปีค่ะ หนังมานะคะ ถึงน้องนันทวดีจะไปลาพ่อลาแม่กับพี่ไม่ห้ามเลยค่ะ เดินทางหว่างตะวันไม่ทันสาย ไปลาพ่อลาแม่นะคะ แล้วก็เดินทาง ค่ะพี่ และชวนพี่สาวเดินทางจะปรางฟ้า มาเถิดค่ะไปลาพ่อ เพราะเรื่องนี้มันต่อใหญ่ นันทวดีเดินทางกับร่างใจ ไปกราบใหญ่เสด็จพ่อต่อหน้า ออกไปสู่หน้าราชวัง รีบเดินทางไปหาเสด็จพ่อเถิดค่ะ เดี๋ยวตะวันมันจะสายเอา
ไปกันค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
นั่งก่อนลูก นั่งก่อน
นั่งก่อนลูกนะ
กราบถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วค่ะ
นั่งก่อนอีวัน นั่งก่อนวันนะ